จากหน้าไพ่นะก็มีเป็นดินนะพฤษภกันย์มังกรน้ำกรกฎมีนพิจิกนะ ไม่มีธาตุลมนะแล้วก็เป็นไฟเลยนะเมษสิงห์ ธนูนะอันนี้ไม่มีธาตุลมอย่างเดียวนะแล้วก็เด่นๆนะมีเป็น High Priestess นะวันจันทร์Empress วันศุกร์นะ The Sun วันอาทิตย์นะอันนี้ก็ เด่นแค่วันนะราศีไม่มีเด่นนะแล้วก็ ขาดธาตุลมอย่างเดียวนะมีไพ่คู่ขึ้นนะเป็น King of Wands กับ Queen of Wands นะอยู่ในความสัมพันธ์กันอยู่นะคนที่คุณดีลงานหรือว่าอยู่ในที่ทำงานนะมี การสานสัมพันธ์กันนะชอบกันอยู่ก็ได้นะเป็นคนรักนะแต่ยังไม่มีสถานะไม่ได้เปิดเผยนะคนหนึ่งก็ค่อนข้างจะฮอต นะเรียกว่า สาวๆเพียบเลยนะคุณก็ใช่ย่อยนะก็เยอะเหมือนกันนะเรียกว่า ตัวพ่อตัวแม่มาเจอกันนะคาสโนวากับคาสโนวีนะทีนี้ ยังมี Empress นั่งอยู่ด้วยนะ มาดูนะสำหรับ Empress นะในความรู้สึกตอนนี้นะ มีหลายแบบนะก็คือคุณนะ ในตอนนี้นะก็คือเขามองนะคุณเรียกว่าอาจจะเป็นตัวจริงสำหรับเขานะสำหรับคนที่เป็นตัวจริงหรือมีคู่อยู่แล้วนะก็เขายังคิดที่จะไปต่อกับคุณและคิดที่จะ ไปถึงเป็นครอบครัวนะถ้าเป็น10เหรียญนะลงหลักปักฐานนี่จะเห็นว่ามีความผูกพันสนิทชิดเชื้อไปมาหาสู่ครอบครัวกันนะแล้วก็ตอนนี้บางคนตั้งครรภ์อยู่ด้วยหรือเปล่านะ หรือถ้าไม่ใช่นะก็คือเนี่ยมีลักษณะของความเป็นแม่นะหรือเป็นผู้หญิงที่เป็นตัวจริงเบอร์หนึ่งเลยนะถ้า Empress นี่คือ แม่ทุกสถาบันนะก็เรียกว่ารู้จักกันมานานนะ 5-10 ปีเลยนะก็ผูก สัมพันธ์กันมานานแล้วนะก็มั่นคงนะทั้งการเงินแล้วก็ อะไรต่างๆนะอันนี้ถ้าไม่ใช่ตัวคุณก็อาจจะเป็นไปได้ว่าเขามีตัวจริงหรือมีเมียแล้วก็ได้นะถึงได้งอกคู่นี้มานะคู่นี้จะบ่งบอกถึงการที่ว่า อีกความสัมพันธ์หนึ่งนะเขาอาจจะมีคุณเป็นตัวจริงนะอยู่ที่บ้านนะแต่ว่าในที่ทำงานเขา ไปสานสัมพันธ์อยู่กับอีกคนนะเพราะว่าอันนี้มันก็ นะเป็นเรื่องของจังหวะของเขาเลยนะ อาจจะเป็นกรรมของเขาเองก็ได้นะก็คือบางคนนะก็คือไปทำงานแล้วด้วยความใกล้ชิดนะก็จะสนิทชิดเชื้อกันนะเขาอาจจะเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องกันนะหรือเป็น คนเก่าๆก็ได้นะถ้าไม่ใช่รุ่นพี่รุ่นน้องก็คือเป็นรักต่างวัยได้นะ Six of Cups นะ Six of Cups นี่เป็นไปได้นะว่า ถึงแม้ว่านะเขาจะ มีนะคนที่เขาสาน ความสัมพันธ์ในที่ทำงานนะก็เป็นไปได้ว่า คนที่เขาเลือกสุดท้ายนะมีความสุขที่สุดเลยนะเป็น10ถ้วยเนี่ยนะ อาจจะเป็นคนเก่าๆที่วนเวียนกลับเข้ามาในชีวิตนะ 6กับ10นะลบกันเหลือ4ถ้วยนะก็เป็นคนที่เคย เมินเฉยนะเพิกเฉยต่อกันไปนะแต่ว่ายังเป็น The Sun ที่1เลยนะแสดงว่าคนเก่าของเขาเนี่ยเขามีความ ผูกพันกันมากกว่านะเพราะเป็น10ถ้วยเลยนะ ก็ มันมีหลายรูปแบบนะความสัมพันธ์ก็คือ ตัวเขานะเรียกว่ามีครอบครัวแล้วนะมีอะไรแล้วก็ตามนะแล้วก็เป็นคนที่เจ้าชู้ด้วยนะถ้า King of Cup นะ6เหรียญเขามีการยื่นหมูยื่นแมวหรือว่า ยื่นความสัมพันธ์นะขอโอกาสใครสักคนไม่รู้นะหรือคิดอยู่นะคิดมีคนที่เขาคิดอยู่ในความคิดคำนึงแล้วหลงเสน่ห์อยู่นะเขาอาจจะ ไปช่วยเหลือเรื่องการงานการเงินก็ได้นะแล้วก็เป็นคนที่อยู่ในที่ทำงานหรือเปล่านะหรือคนที่ต้องติดต่อประสานงานก็มีความชอบพอกันนะ ส่วนตรงนี้นะก็เป็นไปได้ถ้าตรงนี้นะไม่ใช่คนที่ทำงานอย่างเดียวอาจจะเป็นคนที่เคยทำงานโครงงานด้วยกันแล้วก็เป็นคนเก่าๆของเขาด้วยหรือเปล่านะที่เคยทำงานด้วยกันเคยช่วยเหลือกัน นะแล้วก็มีความ รักความผูกพันความสัมพันธ์กันนะ แต่ว่าเป็นอดีตไปแล้วนะก็ถึงได้ไม่ได้มีสถานะชัดเจนนะ กลายเป็นคนเก่าๆนะแต่คนเก่าๆคนนี้มีอิทธิพลอยู่นะเพราะว่าเป็น The Sun ขึ้นมาเลยนะ ก็เป็นไปได้นะว่าอนาคตคนนี้นะอาจจะมาเป็น The Sun แล้วก็มาเป็น10ถ้วยสำหรับเขานะ10ถ้วยคือคนที่ตอบโจทย์เป็นที่1ด้วยก็ได้นะถ้ามองในแง่ที่ว่าเขาไม่ได้ มีอีกคนที่ทำงานนั่นก็อาจจะเป็นไปได้ว่าคุณเนี่ยนะคือ เป็นคนที่เขาเคยช่วยเหลือนะในการงานการเงินแล้วก็เป็นคนที่เคยชอบพอกันหรือเคยคบกันเป็นแฟนกันแล้วก็เป็นคนเก่าๆนะที่กลับมาวนเวียนกันได้นะก็มีการไปต่อ7เหรียญนะแล้วก็ยังผูกพันกันอยู่นะทำให้ยังไม่ไปไหนนะแล้วก็คนเก่าๆคนนี้ถ้าเป็นคุณนะที่บอกนะว่าเคย ทำงานด้วยกันเรารู้สึกชอบพอกันเขายังไม่ได้ลืมคุณนะมีหายผิงเทศ ยังรู้สึกผูกพันลึกซึ้งหรือว่าลืมไม่ได้นะในเสน่ห์บางอย่างหรือความ งามอะไรของคุณก็ไม่รู้นะมันรู้สึกดึงดูดเขานะ หายพิงเพศจะเป็นลักษณะของราชินีพระจันทร์นะแล้วก็ ยังนั่งในใจนะอนาคตนะมีเกณฑ์ลงเอยนะเขาเป็น10ถ้วยนะ อาจจะนะ ตอนแรกไม่มีสถานะนะเพราะว่า ตอนที่ยังต่างคนต่างฮอตทั้งคู่นะแต่ว่าพอมาเลือกแล้วนะสุดท้าย นะไม่เหลือใครก็ ยังคงออร่าขึ้นนะเป็น The Sun นะก็เรียกว่าอาจจะมีอะไรเกิดขึ้นข่าวดีใหม่ๆด้วยก็ได้นะเรียกว่าจะสมหวังในความสัมพันธ์นะเพราะว่าเป็น10ถ้วยนะ Empress ก็เรียกว่าเตรียมตัวเลยนะเป็นแม่คนหรือว่าเตรียม เป็นเบอร์หนึ่งนะ ก็คือเขาเห็นคุณเป็น Empress นะ ตรงนี้เนี่ยเป็นช่วงที่สานสัมพันธ์กันในอดีตหรือเปล่านะ ถึงได้ขึ้นมานะ ก็เรียกว่าสำหรับคุณคุณยังเป็น The Sun สำหรับเขานะ แล้วก็ไปทางที่เป็นครอบครัวนะ10เหรียญ10ถ้วยนั่นเองนะ ก็รวมๆเป็นประมาณนี้